Okay, we arrived to the lounge. We don't have more than ten minutes. So I'm just gonna show you around. Here you can make some coffee, some croissant. Oh, Kat will like this one for sure. Some ice cream, more dessert. There's some place to get more food. Over there, fried rice, more vegetable, bacon, some small salad, and a lot of alcohol, as much as you want. It's too early, and some drinks. Okay, as you can see, Kat already tried. She loved it a lot.
อันนี้เป็นไส้เผือก
<laughs> But
เย้ทุกคนโอ้เช็คเยอะมากนะคะ เช็คกระเป๋าแบบเช็คเยอะมากทุกคน ถ้าใครได้ดูคลิปที่เอ่อปานามาก่อนให้เราจะออกจากประเทศปานามาเขาเช็คหลายรอบมากเลยใช่ไหมที่นี่ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเช็คตั้งแต่ข้างหน้านู้นแล้วก็เอ่อตรง immigration นะคะ ก่อนที่เราจะเข้า immigration ก็เช็คกระเป๋าไปแล้ว แล้วพอเข้ามาข้างในใช่ไหมตรงที่ gate เขาก็จะเช็คอีกนะคะซึ่งสมมติว่าเราไม่เข้ามาเลยตอนที่เขาเช็คเขาก็จะเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะจะเช็คจนกว่าจะแน่ใจว่าเราไม่ได้เอาอะไรไปเพิ่มเนาะโอเคไปกันค่ะ ทุกคน flight เราจะไปจะไปจอดที่อินเดียก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะต่อเครื่องจากอินเดียไปโดฮาไปกาตาร์กันนะคะ
yeah.
Okay, let's put it down here. โอเคทุกคนเราขึ้นเครื่องมาแล้ว สีน่ารักมากสีส้ม มีหูฟังให้แบบนี้นะคะ บริษัท Air India คนใดๆก็คือ กลิ่นเอ่อแกงกะหรี่นะคะ แรงมากทำให้เราหิวข้าวมากๆค่ะทุกคนวันนี้อยากได้ข้าวแกงกะหรี่มากเลย ทุกคนตลกมากเมื่อกี้มีคนมาใช่ป่ะแล้วเรานั่งที่ A ใช่ไหมซึ่งซึ่งติดกับหน้าต่าง ตรงนี้นะคะ แล้วก็อาสับนั่งที่ B เนาะแล้วมีคนหนึ่งเขานั่งที่ C เขาบอกว่า C ต้องนั่งติดหน้าต่างคุณก็ออกไป <laughs> แล้วสมมติว่าหึคุณไม่รู้วิธีการนับเหรอ ไม่เคยขึ้นเครื่องเหรอ C คุณต้องนั่งที่สุดท้ายค่ะ ไม่ใช่ที่แรกหน้าต่างนางบอกว่าอย่ามาบอกฉันว่าต้องทำอะไร ฉันรู้ว่าฉันต้องนั่งตรงไหน <laughs> ตลกแล้ว อาหารเช้ามาแล้วทุกคน ก็ทุกคนสายการบินนี้ดีมากนะ เพราะเนื่องจากว่าตอนเช้าแดดมันจะแรงใช่ไหมเขาก็เลยเปลี่ยนเอ่อหน้าต่างเป็นสีฟ้านะคะ เราก็จะไม่เห็นแสงข้างนอกกระทบตาเรานะ แบบนี้นะ เห็นไหมก็สีฟ้า อาสับนอนแล้ว อันนี้น่าจะเป็นน้ำส้ม ตื่นแล้วที่รัก ตอนนี้เราอยู่กันที่อินเดียนิวเดลีแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะกำลังเดินไป gate กันนะคะ ก็จะมีพนักงานคนหนึ่งเขามายืนรอรับข้างหน้าเลยนะคะ ก็เขาจะถามว่าใครไปโดฮาบ้างนะคะ ใครไปโดฮาก็จะรอกันที่จุดเดิมพร้อมกันเนาะ จนทุกคนมาพร้อมกันหมดแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะพาเราไปที่ gate เนาะ คิดว่าน่าจะไป gate แล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่ามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว โอเค ทุกคนเราจะเข้าไปข้างในนี้ คนที่นี่ตรวจละเอียดมากนะคะ ตรงจุดนั้นนะ ใช้เวลาในการตรวจน่าจะ ยี่สิบห้า นาทีได้ ใช่ไหมที่รักนานมาก ตรวจนานมากตรวจละเอียดมาก ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จกุญแจอะไรต่างๆ ก็ตามนะคะ ที่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นเหล็กที่ว่ามันดูด จะทำให้มันเกิดเสียงขึ้นอะไรเงี้ย ให้ออกมาให้หมดเนาะ ไม่งั้นเขาจะรื้อทั้งกระเป๋าเลยนะคะ ไปเราไป gate กัน เรียบร้อยจ้ะ เจอกันที่ดูไบเอาไม่ใช่ <laughs> เจอกันที่กาตาร์นะคะทุกคน แล้วตื่นเต้นไหม
Little bit.
อ๋อเพราะวันนี้มีอาร์เจนตินาทุกคน เดี๋ยวเราไปถึงวันนี้ใช่ไหมพอถึงปุ๊บ เอาของมาไว้ที่โรงแรมเสร็จแล้วเราก็จะไปดูอาร์เจนตินากันเลยใช่ไหม เพราะว่าวันนี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายของอาร์เจนตินานะคะ
Argentina against Poland, and they have to win.
ใช่ ตื่นเต้นมาก
Gonna go to the fan zone.
แล้วก็เราจะเจอน้องชายแฟนวันนี้ ซึ่งเอ่อเอรอนมาถึงกี่โมงเนาะ
Eh, Same time as us.
Yeah, but สิบห้านาที before us เนาะ
Yeah, exactly. We might gonna meet him in the airport.
ใช่ อาสับจะถึงก่อนประมาณ ไม่ใช่ไม่ใช่อาสับอารันจะถึงก่อนประมาณสิบห้านาทีก่อนเราเนาะไว้ทุกคนไม่มีอะไรให้วางของเราก็เลยเอาน้ำใส่รองเท้า <laughs> แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยว GoPro ถ่ายเสร็จก็จะเอาไปไว้ในรองเท้าด้วยเหมือนกัน ถึงแล้ว ประเทศที่อาสับมาได้เฉพาะตอนที่มี World Cup เท่านั้น
Yeah, they opened it for my country.
<laughs> ใช่ อันนี้พี่คนไทยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเรา
Bye.
เสร็จแล้ว เสร็จยังคะเรียบร้อยแล้วใช่ทุกคนสำหรับคนที่มาดูบอลนะคะ แนะนำให้มาที่นี่นะ ตรงนี้มันอยู่ตรงข้างหลังพอดีเราออกมาใช่ไหมมันอยู่ข้างหลังนี้เนาะซิมการ์ดตรงนี้เขาจะมีให้ใช้ฟรีสองวันนะคะ ซึ่งเราได้มาแล้ว เราก็ต้องเอาไฮยาไปให้เขาสแกนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ได้เนาะใช้ได้ฟรีสองวันนะคะ หลังจากนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากเติมเงินเราก็เติมเพิ่มได้เองนะคะ ไปเราจะไปเอาซิมใส่กัน โอเคถ้าเราจะเติมเงินเราต้องเดินมาสุดที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเติมเงินได้เนาะ เราเติมเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องแบบว่าไปหาที่เติมข้างนอก มาแล้วรอนานมาก ทุกคนตอนแรกเราซื้อซิมการ์ดตรงฝั่งนู้นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะมาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้นะคะ แท็กซี่ตรงนี้ก็จะมีเยอะมากแต่ตรงนู้นยาวไปถึงนู่นเลยนะไม่เยอะมาก แท็กซี่ที่นี่เป็นสีฟ้าแล้วก็เขาบอกว่าราคาที่นี่เป็นราคาเท่ากับที่ Uber นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะจอง Uber ก็ได้หรือว่าจะนั่งแท็กซี่แบบนี้ก็ได้นะคะ ราคาเท่ากันเลย ก็เดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่อันนี้เนาะเพราะว่าราคาเท่า Uber ก็อาจจะรอดูว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าไปที่นี่เป็นมิเตอร์ด้วยนะคะ
First Brazil, Argentina, Germany.
Oh, Argentina today, very important.
כן. Middle of nowhere, כמו המלון שלנו בדובאי.
โอ้โห
ממש אין פה כלום.
มีที่พักเยอะมาก อันนี้เขาเพิ่งทำมาใหม่หมดเลยนะ แปดสิบห้า ก็คือแปดร้อยห้าสิบบาท ไป ถึงแล้วเช็คอินข้างในนี้ทุกคนเห็นไหม FIFA World อันนี้เป็นของ FIFA หมดเลยนะคะ ข้างในนี้ทำใหม่หมดเลย ก็เราไปเช็คอินที่นู่นเสร็จ แล้วก็จะไป
אני אומר לך, קראתי שצריך גם.
ที่พักกันนะที่พักแล้วอยู่ เอ หนึ่ง ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ Thank you ทุกคนสรุปว่าเรามาผิด
Thank you very
ในอันนี้มันบอกว่าเราต้องพักที่ เอ ไอ ใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่มันคือมัน เอ หนึ่ง เราก็เลยงงว่า เอ ไอ กับ เอ หนึ่ง ใช่เดียวกันไหม ซึ่งจริงมันไม่ใช่เนาะ เราก็เลยนั่งแท็กซี่ไปต่อนะคะ เนื่องจากว่าผิดที่ เออ ถึงแล้ว สรุปว่าขับออกมาอีกไกลมากใช่ไหม
Thank you.
ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย
Yeah. Yeah, okay. How much we need to pay for that?
<laughs> งงมาก โอเค เช็คอินเสร็จแล้วทุกคน ทุกคนน่ารักมากนะคะ ก็ให้ข้อมูลทุกอย่างเลย นั่งรถบัสอะไรยังไง ไปกี่โมงอะไรยังไงนะคะ เราจะเดินไปข้างหลังกัน ก็อะไรก็คือรถที่เรานั่งมาตอนแรกเป็นรถแท็กซี่อยู่ข้างในนี้ใช่ไหม คือฟรีนะคะ ทุกทุกอย่างฟรีหมดเลย ไปครับ ห้องอารันน่าจะอยู่ที่นี่ ฮะ โอ้
Thank you.
ห้องใหญ่มาก
<laughs>
This is your room.
ไม่มีห้องน้ำเหรอ อ๋อ นี่ห้องน้ำเหรอ
Thank you very much.
Yeah. This is
อ๋อนี่ไงห้องน้ำ
uh, this the all item is someone others.
อืม อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ จะมีทุกอย่างให้หมดเลย
Microwave,
ไมโครเวฟกาน้ำร้อน
check iron, iron board,
มีครบทุกอย่าง
and cutlery and crockery.
ทุกคนรถมาจอดที่นี่นะคะ แล้วก็เข้าไปข้างในกัน ไป
We still don't understand.
เสื้อผอม เสื้อเหมือนกัน
Argentina.
ทุกคนสรุปไม่ใช่ แท็กซี่ แท็กซี่พาไปจอดที่ไหนไม่รู้บอกว่าเดินมาแล้วถึง fan zone เลยเปล่าจ้ะ ต้องนั่งรถบัสอีกคันหนึ่ง ตกใจมากพอพนักงานบอกว่านั่งรถบัสก็เลยอ่ะรถบัสอีกเหรอ แท็กซี่โกหกแล้วหนึ่งนะ ทุกคนตอนนี้อยู่บนรถบัสแล้วนะคะแต่ก็คือฟรีนะคะ ทุกคนทุกอย่างฟรี ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องนั่งรถแท็กซี่มาดีกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเรามาคนเดียวหรือแค่สองคนนะก็จะประหยัดกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปนั่งรถไฟเสร็จแล้วก็มาต่อรถบัสแค่นี้เลย ทุกคนถึงแล้วแบบนั่งแค่หนึ่งนาทีเนาะ นั่งรถบัสแค่หนึ่งนาที แต่ว่าต้องเดินอีกสิบนาทีทุกคน ฮะ งงมากอะไรเนี่ย ทุกคนถึงแล้วเราเจอแล้วเนื่องจากว่ามีผู้ใจดีสองคนนะคะ พาเราไปเราถามเขาว่ารู้ทางไป fan zone ไหมเขาบอกตามฉันมาสิ น่ารักมากเลยเพราะเขาจะต้องไปที่นู่นพอดีนะคะ ก็เนี่ยถึงแล้วเราข้ามถนนไปก็ถึงพอดีฝั่งนู้นสวยมากทุกคน
Wow.
วันนี้เราได้ไก่ชัวร์มามานะคะสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้สามร้อยห้าสิบ
Yeah, and
อันนี้เป็นเอ่อ chicken machboos อันนี้แพงกว่าแต่ว่าได้กล่องใหญ่มาก
แพงกว่าใช่
ชิมเลยเขาบอกว่าเห็นคนกินชัวร์มาเยอะมากน่าจะอร่อยอะชิมได้ไหม
อร่อย ว่าטעים ערן.
ชิมเลย ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย อืม อร่อยหอมด้วย
อร่อยอร่อย really.
Not bad.
<laughs> Thank you. Finally, we're about to get beer. อร่อย but yeah. Oh, look how many.
ทุกคนเราย้ายมาดูที่สกรีนอันเล็กอันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขาบอกว่าถ้าเราชนะเขาถึงจะย้ายไปอยู่ที่สกรีนอันใหญ่ ซึ่งไม่แฟร์มากๆ เอ๊ะเกมจบแล้วทุกคนสองศูนย์ ทุกคนความวุ่นวายได้เกิดขึ้นแล้ว รอรถบัสนานมาก แล้วก็ที่ที่เราพักมันอยู่ไกลใช่ไหมคะ นั่งรถบัสแล้วก็ต่อรถไฟนู่นนี่นั่น เราก็เลยเลือกที่จะไม่ไปรถไฟเนื่องจากว่ารถไฟมันนานเกินสองชั่วโมงอะไรก็ไม่รู้หลายต่อมาก เราก็ไม่ชอบด้วยก็เลยคิดว่านั่งรถบัส แล้วก็ให้รถบัสออกไปจากเขตตรงนี้เพื่อที่จะไปเจอรถแท็กซี่เราก็นั่งแท็กซี่กลับกันดีกว่านะคะเพราะเพราะว่ามันค่อนข้างไกลเนาะ คนเยอะมากทุกคน
נראה לי שלא משנה איזה דרך אתה עושה, זה לא פשוט.
ใดๆก็คือเรานั่งแปดศูนย์ห้านะคะ ทุกคนเราไปสั่งอาหารร้านอินเดียใกล้ๆมาทานนะคะ ก็นั่งกินกับพื้นเลยค่ะ <laughs> หิวมากแล้วก็อยากนอนมาก บ่ายสามแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย ใช่ไหมหิวข้าวไหม
Yeah.
<laughs> แน่นอน <laughs> ตอนนี้เรากำลังไปทานอาหารกันนะคะ
Yeah, anything
ของเราเป็นไอซ์ลาเต้นะคะทุกคนมาแล้วอร่อยมาก กาแฟเข้มข้นมาก ก็นี่ค่ะร้านสวยมาก นี่ทุกคนอาหารเรามาคนแรกเลยนะคะ อันนี้เป็น feta cheese แล้วก็เป็นเอ่อ spinach นะคะ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นเอ่อ
And kale.
spinach omelette เขาบอก
Oh.
spinach omelette แล้วก็อันนี้เป็น kale น่ากินมาก กินก่อนเลย แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ มีเอ่อ dry tomatoes มาเพิ่มแล้ว
Thank you.
อ๋อ นี่นะคะเอาไว้กันแมลงวัน
למה זה? לזבובים.
<laughs>
אה.
สวยมากเลยทุกคน ดูดิเป็นเหมือนแบบว่าลูกฟุตบอลแต่ว่าเป็นแบบครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็จะเป็นแบบสีแต่ละประเทศสวยจัง เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ จากการรีวิวร้านนี้ อยากจะบอกว่าแพงมากแล้วก็เอ่อ เอ่อรสชาติคืออร่อย แต่ว่าไม่ได้อร่อยแบบว่าโอ้โหอร่อยมากราคาเท่านี้จะต้องแบบว่ามาแน่นอนอะไรแบบนี้ไม่ไม่แนะนำนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากมาถ่ายรูปที่นี่มาถ่ายรูปอย่างเดียวแต่ว่าให้ไปทานที่อื่นดีกว่า เพราะว่าร้านนี้ค่อนข้างแพงมากๆแล้วก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้น อย่างเช่นของเรานะคะ ของเราเนี่ยจานเนี้ยห้าร้อยแปดสิบบาท กาแฟที่เราสั่งมาสามแก้วแก้วละสองร้อยห้าสิบบาทต่อแก้วนะทุกคน คือแพงมากๆ กาแฟแก้วละสองร้อยห้าสิบซึ่งที่ดูไบยังไม่แพงขนาดนี้เลยทุกคน แต่เอาจริงๆคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าที่เนี่ยแพงนะ แล้วร้านนี้ก็โอเคเรารู้อยู่แล้วว่าแพงแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าเราไปทาน local ดีกว่า ซึ่งอาหาร local ที่นี่ก็จะเป็นอาหารอินเดียอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามคนปกติชอบอาหารอินเดียอยู่แล้วก็ ทานอาหารอินเดียกันดีกว่านะคะ แล้วก็ อร่อยกว่าด้วยถูกจริตเรามากกว่าเนาะ เพราะว่ามันใกล้เคียงกับอาหารไทยเนาะ
When the sun go down.
ทุกคนตรงนู้นก็จะเป็น fan zone ให้เราไปมาเมื่อวานนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ไปกัน เราจะไปหาที่ดูฟุตบอลกัน ซึ่งเรามี list ไว้แล้วแหละ น่าจะที่โรงแรมสักที่หนึ่ง ทุกคนที่นี่มี food truck เยอะมากนะคะ สมมุติว่าใครอยากมาเดินที่นี่แต่ว่ายังไม่ได้ทานข้าวมาก็มาเลือกอาหารที่นี่ได้นะคะ มีเยอะแยะเลย ทุกคนดูเขาเปิดไฟแล้วสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของนักข่าวนะคะ ก็จะมีนักข่าวแต่ละประเทศเนาะเขาก็จะจัดโซนให้แบบนี้เนาะเพราะทุกคนก็จะไปถ่ายใน stadium นะคะ แล้วก็จะมีนักข่าวมาคอยพากย์ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแมตช์ที่เขาจะเตะเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีแมตช์นี้แคนาดากับโมร็อกโก เบลเยียมกับโครเอเชียนะคะ ซึ่งใกล้จะเตะแล้วอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง กว่าเรานั่งรถบัสไปแล้วก็ไปลงที่สถานีสุดท้ายนะคะ ก็จะไปที่ตลาดสุกวาคิฟพอดี อันนี้ฟรีนะคะ ทุกอย่างฟรี โอเคทุกคนตอนนี้เราลงมาจากรถบัสแล้วนะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นตลาดแต่ว่าเป้าหมายของเราคือไม่ได้ตั้งใจที่จะไปตลาดสุกวาคิฟนะคะ ตั้งใจที่จะนั่งรถบัสไปที่หนึ่งเพื่อจะไปดูฟุตบอล ซึ่งจริงเราไม่ได้รู้ว่ามันจะต้องนั่งรถบัสไปต่อ แต่ว่าเขาแนะนำว่าให้นั่งรถบัสไปอีกนะ อีกสอง station เราถึงจะไปดูฟุตบอลได้นะคะ ทุกคนเรานั่ง แปดศูนย์หก นะคะ แล้วก็ลงเออไปแค่หนึ่ง station เนาะแล้วก็ลงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สนามบอลกัน ทุกคนเราลงจากรถบัสแล้วก็เดินเดินเดิน เดินถามใครก็งงไปหมด บอกเลยที่นี่นะ ต้องถามคนตลอดเวลาไม่งั้นเราจะหลงได้
We actually told us we will take another.
ทุกคน สรุปว่าเราเดินข้ามถนนมาเขาบอกว่าให้ข้ามถนนมาฝั่งนี้ไปที่มีนาพาร์ค ซึ่งดูจากใน map บอกว่าเดินได้ ห้า นาที แต่ว่าเออเขาแนะนำว่าให้นั่งรถ golf car ไปนะคะ ตรงเนี้ยก็ดูได้เห็นไหมสกรีนใหญ่มาก แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะไม่มีเสียงไม่มีเอ่อลำโพง แต่ว่าอีกอันหนึ่งมันจะมีลำโพง เขาบอกว่าจะมีเสียงจะสนุกกว่า เจอรถแล้ว ไปครับ
וואו.
อันนี้เป็นเอ่อ area ที่มาเข้าห้องน้ำได้นะคะ ซึ่งเดินมาค่อนข้างที่จะไกลมาก เพราะว่าตรงโซนที่เราดูฟุตบอลอ่ะ มันอยู่นู่นไกลมาก ซึ่งเราเดินมาถึงตรงเนี้ย ซึ่งกว่าจะเจอก็คือถามไปประมาณ สาม คน ซึ่งคนที่ตอบเราถูกที่สุดก็คือคนสุดท้ายที่เป็นเอ่อ security นะคะ เขาบอกว่าขวาซ้ายขวาแค่นั้นเลยแล้วก็ถึงเลยนะคะ อยู่ข้างใต้เอ่อใต้บันไดตรงโน้นนะ ซึ่งหาห้องน้ำยากมาก แต่ก็คือวิวสวยนะ เอา
ערן, אתה רוצה? יש פה דונלדס קטנים כאלה.
เอาอันนี้
לא.
ทุกคนอร่อยมาก ชิ้นละห้าสิบบาท
נוטלה? Here you don't need a Hayat card. You can just come and you can choose you wanna watch this game or the other one over there.
للتاريخ، وألف مبروك لكل العرب، وألف مبروك للمكاس لكلاس.
Bathroom. <laughs> We arrive Horizon. Almost. Yeah, we cannot cross the road actually. Okay, the, the bar that Cat found seemed really nice. Yes, yes. Wow.
Morning ค่ะทุก คนวันนี้
Oh, we can have juice.
plan ของเราก็คือกินอาหารอินเดียร้านเดิมค่ะ ร้านข้างในที่พักเนาะเพราะว่าถูกที่สุดแล้วก็อร่อย โอ้มาแล้ว ทุกคนรอนานมาก สามสิบ นาที จานนี้ ร้อยยี่สิบ บาท ร้อยยี่สิบ บาท ไม่มีเนื้อมีแต่ผัก อันนี้น่าจะประมาณ ร้อยแปดสิบ บาท อันนี้เป็นเนื้อนะคะอ๋อโอเคทุกคนหลังจากที่เรานั่งรถมาประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเรานะคะ ซึ่งเป็นที่ที่ใครก็อยากมานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้จองตั๋วไว้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าซื้อที่นี่จะได้ไหม แล้วก็จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปข้างในด้วย เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตั๋วเราก็สามารถถ่ายรูปข้างนอกได้นะคะอันนี้เป็น Van Cleef and Arpels ที่เราไปซื้อสร้อยมาที่ดูไบนะคะ ก็จะมีช็อปต่างๆ มี Cartier
سافر هلا يا ربان لبر الأمان.
Yeah, it's nice. Wow, look.
สีดำ
Yeah.
อันนี้เป็นถั่วลูกไก่
What is that?
No idea. This one. น่ากินมาก
That. Like naan with cheese? <laughs>
ลาไหมคะ
Like this. Oh.
He about to push น้ำส้มต่อนะคะ แก้วละร้อยห้าสิบบาทน่าทานมากนะคะ
And after we sat on the floor for two hours, we decided to go to Marriott West Bay.
วันนี้กินเยอะมาก
Yeah, <laughs> get the chat. Yeah.
เกมจบแล้วบราซิลแพ้
But still.
แต่ว่าก็ยังอยู่ในในลีกอยู่นะคะ ทุกคนเนื่องจากว่ารถแท็กซี่แพงมาก หนึ่งพัน บาทวันนี้เนื่องจากว่าเกมมันเพิ่งจบนะคะ คนเยอะมากเลย
אבל מאז זה נורא, כן.
ก็เลยเราตัดสินใจที่จะนั่งรถไฟไปนะคะ เนื่องจากว่ารถไฟมันฟรีเนาะแต่ว่าเราจะต้องมี Hayya card นะคะ เป็นเอ่อใบการ์ดที่เป็น Hayya แอป Hayya ให้เราเซ็นเอาไว้ตอนแรกเนาะนี่ทางเข้าไปข้างในเนาะเราจะลงไป อาสับอยากร้องเพลง ทุกคนแออัดมากนะคะ แล้วไม่มีใครลงจากสถานีเลยสักคนก็ทุกคนเราลงมาที่สถานีสุดท้ายนะคะ ชื่ออะไรนะ El Waka El อะไรนะ
Al Waka.
ยะวากรา
That,
ใช่
yeah.
สถานีสุดท้ายแล้วเราก็มาต่อรถบัสสถานีนี้นะคะ ศูนย์แปดสองสี่ ถึงบ้านพอดีมีแมตช์อาร์เจนตินานะคะ วันนี้เราใส่เสื้อมาพร้อมเนาะ
Wow.
โอ้ยซองใหญ่มาก
See? Yeah. อร่อยไหม
อร่อยฮะ
So we're gonna go to this neighborhood, walk around a little bit. Wow.
Ah la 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 la, yeah, c'est la vie, ay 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 ay. Finally!
เดินเยอะมาก
Wow, we couldn't get a taxi as well, so we had to.
So
Okay, we arrived to Thai.
ไก่ด้วย
Okay, let's eat.
ทุกคน free appetizer เราได้ข้าวเกรียบมาฟรีนะคะ หิว อืมอร่อยอืมอร่อยมาก ใส่ไปแล้วน้ำฟรีแล้ว
Me? אורי ממש אוהב אותו.
ทุกคนจานนี้
הוא היה בתאילנד?
จานนี้สามร้อยเจ็ดสิบบาท
לא.
อันนี้เป็นผัดไทยไก่ทุกคนจานใหญ่มาก
קינים, יקין, יקין.
อันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้าของเรานะคะ เราก็สั่งข้าวผัดไข่ไปด้วยผัดซีอิ๊วมาแล้ว ของอารันรอสิบนาที ข้าวผัดมาแล้ว
זה היה לפה, ולא האמנתי, אני אומר לך, כאילו אכלתי שתי כפות, זה נגמר, לא האמנתי.
ทุกคน น้ำปลาพริก ทุกคนอร่อยทุกอย่าง เกลี้ยง หมดหมดเกลี้ยงเหลือแต่มะนาวกับมะเขือเทศ หมด
שימו אולי איזה ארבעים ושבע. Wow, everyone coming to watch the game. <laughs> So busy. Vamos, catch!